คำสั่งศาลไปคัดมาแล้วค่ะ ใช่ก็ดีใจค่ะดีใจอีกหนึ่งคดีนะคะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันคำสั่งศาลแบบว่าเลิศมากเพราะว่าศาลท่านพิพากษาแบบมืออาชีพอะเนาะมืออาชีพเพราะว่าลูกหมีมาฟังคำสั่งศาลคดีอาญานะคะแจ้งความเท็จนะคะซึ่งคำสั่งศาลก็ออกแล้วนะคะก็คดีมีมูลศาลรับฟ้องนะคะ ประทับรับฟ้องซึ่งแบบว่า คือ มันเลิศมากต้องมาฟังกันแบบดีเทลอะรายละเอียดขอบคุณที่สั่งสบู่นะคะสบู่ราเม่นะคะอุดหนุนลูกหมีด้วยนะฝากสั่งสบู่ด้วยนะสั่งสบู่กดซื้อแล้วก็ฝาก ชำระเงินด้วยนะคะเดี๋ยวลูกหมีส่งให้ค่ะขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ สบู่ฟอกหน้าฟอกตัวสบู่ราเม่นะคะซึ่งสบู่ราเม่บายลูกหมีรัศมีเนี่ยเป็นการออกแบบของลูกหมีเองแล้วก็ลูกหมีอ่ะตั้งใจทำสบู่เพราะว่าเป็นคนชอบใช้สบู่นะคะและส่วนผสมที่มีอยู่ในสบู่ก้อนนี้นะคะก็จะมีวิตามินซีวิตามินอ e, ไฮยาลูรอนนะคะน้ำผึ้งมะขามว่านหางจระเข้ทุกว่านหางจระเข้ทุกอย่างก็จะ โอเคค่ะลูกหมีมาศาลอาญากรุงเทพใต้วันนี้นะคะวันที่18พฤศจิกายนนะคะคดีอาญาเป็นคดีที่ลูกหมีเป็นโจทก์นะคะจำเลยเขากล่าวหาลูกหมีว่าลูกหมีแจ้งความเท็จต่างๆลูกหมีก็เลยฟ้องคดีแจ้งความเท็จไปกับจำเลยนะคะซึ่งวันนี้ศาลอ่านคำสั่งคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วมาฟังพร้อมๆกันนะคะลูกหมีจะอ่านตามนี้เลยนะคะค่ะ พิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าโจทก์มี ตัวโจทก์เบิกความประกอบพยานเอกสารหมายเลขจ1ถึงจ20ยืนยันว่าจำเลยชักชวนโจทก์ให้ร่วมลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋า จำเลยจะให้ผลตอบแทนล่วงหน้าโดยหักจากเงินลงทุนโจทก์โอนเงินลงทุนให้จำเลย32ครั้งแต่จำเลยคืนเงินลงทุนให้โจทก์เพียงบางส่วน โจทก์จำเลยจึงตกลงแปลงหนี้ที่ค้างชำระดังกล่าวเป็นสัญญากู้ยืมเงินฉบับวันที่2มีนาคม 2567 จำนวน2ล้านบาท โดยไม่ได้รวมดอกเบี้ย และจำเลยสั่งจ่ายเช็คลงวันที่31มีนา 2567 จำนวน2ล้านบาท มอบให้โจทก์เพื่อชำระหนี้นะคะ เมื่อถึงกำหนด โจทก์นำเช็คไปเรียกเก็บเงินแต่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน โจทก์จึงฟ้องคดีแพ่งให้จำเลยรับผิดตามสัญญาเงินกู้ยืม เงินฉบับดังกล่าวนั่นก็คือคดีแพ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จำเลยให้การและฟ้องแย้งอ้างว่าไม่ได้ร่วมลงทุน แต่เป็นการให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ศาลวินิจฉัยว่ามูลหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวมาจากการร่วมลงทุนทำธุรกิจกัน และพิพากษาให้จำเลยรับผิดชำระเงินตามสัญญากู้ยืมเงินตามสำเนาคำฟ้องและคำพิพากษาเอกสาร หมายจ7และจ8และโจทก์ยังฟ้อง คดีอาญาข้อหาฉ้อโกงและความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คซึ่งศาลเห็นว่าคดีมีมูลและคำสั่งประทับรับฟ้องตามสำเนาคำฟ้องและคำสั่งศาลแขวงพระนครใต้เอกสารหมายจ9และก็จ10นอกจากนี้ ตามบทสนทนาระหว่างโจทก์และจำเลยตามเอกสารจ6ก็ปรากฏข้อความที่จำเลยชักชวนให้โจทก์ร่วมลงทุนมีข้อความเกี่ยวกับการลงทุนลูกค้าการส่งของและผลกำไร การที่จำเลยไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานให้ดำเนินคดีโจทก์ในความผิดฐานให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราโดยที่จำเลยน่าจะรู้ว่าข้อความดังกล่าวเป็นเท็จและทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายได้รับโทษคดีอาญาและอาจทำให้บุคคลที่3เข้าใจไปได้ว่าโจทก์เป็นคนไม่ดี เป็นนายทุนเงินกู้และกระทำความผิดต่อกฎหมายอันเป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง คดีโจทก์จึงมีมูลศาลประมวลกฎหมายอาญามาตรา137 172 173 174 326ให้ประทับรับฟ้องไว้พิจารณา ขอบพระคุณค่ะ นี่คือคำสั่งศาลนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณศาล ที่ท่าน ดูหลักฐานลูกหมีแล้วก็ที่สิ่งที่ลูกหมีให้การทุกอย่างเป็นไปตามที่ศาลตัดสินทุกอย่างตามสเต็ปอย่างถูกต้องเลยนะคะซึ่งขอบพระคุณศาลมากๆที่ให้ความยุติธรรมกับลูกหมีนะคะศาลนัดครั้งต่อไปนะคะในวันที่9ธันวา ตอนนี้จำเลยต้องมาศาลแล้วนะจ๊ะ คำสั่งศาลไปคัดมาแล้วค่ะ ใช่ก็ดีใจค่ะดีใจอีกหนึ่งคดีนะคะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันคำสั่งศาลแบบว่าเลิศมากเพราะว่าศาลท่านพิพากษาแบบมืออาชีพอะเนาะมืออาชีพเพราะว่าลูกหมีมาฟังคำสั่งศาลคดีอาญานะคะแจ้งความเท็จนะคะซึ่งคำสั่งศาลก็ออกแล้วนะคะก็คดีมีมูลศาลรับฟ้องนะคะ ประทับรับฟ้องซึ่งแบบว่า คือ มันเลิศมากต้องมาฟังกันแบบ detail อะรายละเอียดขอบคุณที่สั่งสบู่นะคะสบู่ราเม่นะคะอุดหนุนลูกหมีด้วยนะฝากสั่งสบู่ด้วยนะสั่งสบู่กดซื้อแล้วก็ฝาก ชำระเงินด้วยนะคะเดี๋ยวลูกหมีส่งให้ค่ะขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ สบู่ฟอกหน้าฟอกตัวสบู่ราเม่นะคะซึ่งสบู่ราเม่ by ลูกหมีรัศมีเนี่ยเป็นการออกแบบของลูกหมีเองแล้วก็ลูกหมีอ่ะตั้งใจทำสบู่เพราะว่าเป็นคนชอบใช้สบู่นะคะและส่วนผสมที่มีอยู่ในสบู่ก้อนนี้นะคะก็จะมีวิตามินซีวิตามินอ e, ไฮยาลูรอนนะคะน้ำผึ้งมะขามว่านหางจระเข้ทุกว่านหางจระเข้ทุกอย่างก็จะ โอเคค่ะลูกหมีมาศาลอาญากรุงเทพใต้วันนี้นะคะวันที่18พฤศจิกายนนะคะคดีอาญาเป็นคดีที่ลูกหมีเป็นโจทก์นะคะจำเลยเขากล่าวหาลูกหมีว่าลูกหมีแจ้งความเท็จต่างๆลูกหมีก็เลยฟ้องคดีแจ้งความเท็จไปกับจำเลยนะคะซึ่งวันนี้ศาลอ่านคำสั่งคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วมาฟังพร้อมๆกันนะคะลูกหมีจะอ่านตามนี้เลยนะคะค่ะ พิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าโจทก์มี ตัวโจทก์เบิกความประกอบพยานเอกสารหมายเลขจ1ถึงจ20ยืนยันว่าจำเลยชักชวนโจทก์ให้ร่วมลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋า จำเลยจะให้ผลตอบแทนล่วงหน้าโดยหักจากเงินลงทุนโจทก์โอนเงินลงทุนให้จำเลย32ครั้งแต่จำเลยคืนเงินลงทุนให้โจทก์เพียงบางส่วน โจทก์จำเลยจึงตกลงแปลงหนี้ที่ค้างชำระดังกล่าวเป็นสัญญากู้ยืมเงินฉบับวันที่2มีนาคม 2567 จำนวน2ล้านบาท โดยไม่ ได้รวมดอกเบี้ย และจำเลยสั่งจ่ายเช็คลงวันที่31มีนา 2567 จำนวน2ล้านบาท มอบให้โจทก์เพื่อชำระหนี้นะคะ เมื่อถึงกำหนด โจทก์นำเช็คไปเรียกเก็บเงินแต่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน โจทก์จึงฟ้องคดีแพ่งให้จำเลยรับผิดตามสัญญาเงินกู้ยืม เงินฉบับดังกล่าวนั่นก็คือคดีแพ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จำเลยให้การและฟ้องแย้งอ้างว่าไม่ได้ร่วมลงทุน แต่เป็นการให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ศาลวินิจฉัยว่ามูลหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวมาจากการร่วมลงทุนทำธุรกิจกัน และพิพากษาให้จำเลยรับ ผิดชำระเงินตามสัญญากู้ยืมเงินตามสำเนาคำฟ้องและคำพิพากษาเอกสาร หมายจ7และจ8และโจทก์ยังฟ้อง คดีอาญาข้อหาฉ้อโกงและความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คซึ่งศาลเห็นว่าคดีมีมูลและคำสั่งประทับรับฟ้องตามสำเนาคำฟ้องและคำสั่งศาลแขวงพระนครใต้เอกสารหมายจ9และก็จ10นอกจากนี้ ตามบทสนทนาระหว่างโจทก์และจำเลยตามเอกสารจ6ก็ปรากฏข้อความที่จำเลยชักชวนให้โจทก์ร่วมลงทุนมีข้อความเกี่ยวกับการลงทุนลูกค้าการส่งของและผลกำไร การที่จำเลยไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานให้ดำเนินคดีโจทก์ในความผิดฐานให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา โดยที่จำเลยน่าจะรู้ว่าข้อความดังกล่าวเป็นเท็จและทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายได้รับโทษคดีอาญาและอาจทำให้บุคคลที่3เข้าใจไปได้ว่าโจทก์เป็นคนไม่ดี เป็นนายทุนเงินกู้และกระทำความผิดต่อกฎหมายอันเป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง คดีโจทก์จึงมีมูลศาลประมวลกฎหมายอาญามาตรา137 172 173 174 326ให้ประทับรับฟ้องไว้พิจารณา ขอบพระคุณค่ะ นี่คือคำสั่งศาลนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณศาล ที่ท่าน ดูหลักฐานลูกหมีแล้วก็ที่สิ่งที่ลูกหมีให้การทุกอย่างเป็นไปตามที่ศาลตัดสินทุกอย่างตามสเต็ปอย่างถูกต้องเลยนะคะซึ่งขอบพระคุณศาลมากๆที่ให้ความยุติธรรมกับลูกหมีนะคะศาลนัดครั้งต่อไปนะคะในวันที่9 ธันวา ตอนนี้จำเลยต้องมาศาลแล้วนะจ๊ะ